วิดีโอนี้กับการทดสอบเกมบน POCO X7 Pro เครื่องนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะ ใครต้องการจะสั่งซื้อลิงก์อยู่ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็คอมเมนต์แล้วนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะ เกณฑ์ในการทดสอบของเราเนี่ยเหมือนกันทุกคลิปนะ ก่อนที่เราจะพาไปดูในส่วนของเกมเนี่ยเราจะพูดถึงเกมมันก่อนนะครับ เกมมีทั้งหมด 3 เกมเหมือนกันทุกคลิปเช่นเดียวกันได้แก่ rov pubg แล้วก็ Genshin Impact นะครับ เกณฑ์การทดสอบจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับสำหรับเกณฑ์ในการทดสอบเนี่ยมีทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆนะครับก็ได้แก่การเปิดแสงและเสียงเนี่ยครึ่งหลอดนะครับผมในการทดสอบทุกเกม แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นคลื่น 5 GHz แล้วสุดท้ายเปิด Wide Boost Mode สำหรับเครื่องนี้นะครับเขาจะมีโหมดในการ Boost ในเรื่องของเกมเราก็เปิดด้วยนะในส่วนนี้ มาที่เกมแรกกับ Genshin Impact กราฟิกเปิดแบบกลางแล้วก็ 60 fps เนี่ยเปิดแล้วนะครับจากการทดสอบเนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นๆเลยสำหรับเกมนี้นะเล่นนานๆติดๆหลายชั่วโมงเนี่ยก็มีความร้อนเป็นปกตินะครับแต่ว่าการระบายความร้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะการสัมผัสต่างๆเนี่ยติดนิ้วดีสามารถควบคุมได้ง่ายนะครับกด skill move มุมกล้องตัวละครเนี่ยก็เรียกว่าติดนิ้วดีเลยนะครับไม่ได้มีปัญหานะส่วนของการแสดงผลนะครับก็ทำได้ดีนะแบบสีสันโอเคดีนะครับกับราคานี้แล้วก็ลำโพงเนี่ยเสียงค่อนข้างคมชัดนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าผ่านนะแบบไม่ได้แบบมีความรู้สึกว่าแย่สำหรับเกมนี้นะฮะถัดมากับ pubg Mobile นะครับเกมนี้ปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลนะแล้วก็ frame rate เนี่ยเลือกแบบสูงสุดเท่าที่จะเลือกได้แล้วนะครับจากการทดสอบเนี่ยก็คือลื่นแบบโคตรๆนะครับผมความร้อนเนี่ยมีให้รู้สึกบ้างหลังจากผ่านไปแล้วแบบประมาณชั่วโมงนึงอะไรอย่างนี้นะแต่จากที่ดู frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 90-110 เฟรมโดยประมาณนะครับอันนี้เฉลี่ยจากที่เล่นหลายๆตานะไม่ได้เป็นแบบตาเดียวเนาะซึ่งการเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นได้แบบลื่นๆอย่างที่บอกไปนะครับการสัมผัสต่างๆเนี่ยหันซ้ายขวาหมุนมุมกล้องเนี่ยก็ทำได้แบบลื่นไหลติดนิ้วดีนะครับการแสดงผลเนี่ยมีความสวยงามนะสีค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ความคมชัดเวลาเรามองวัตถุต่างๆ หรือว่าศัตรูเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับลำโพงเนี่ยสามารถแยกทิศทางเสียงได้ประมาณนึงนะได้ยินเสียงเท้าโอเคนะครับเสียงปืนจากระยะไกลก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับการใส่หูฟังนะอันนี้ก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะมาถึงเกมสุดท้ายกับ rov กันแล้วนะครับเปิดกราฟิกแบบสูงสุดเปิดโหมด 60 เฟรม soft light ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับในการเล่นจริงเนี่ย frame rate เกาะที่ 60 ตลอดเลยนะซึ่งเราก็เล่นแบบประมาณ 4-5 ตาลง rank นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาว่าเฟรมจะ drop แต่อย่างใดนะครับเครื่องเนี่ยไม่ได้ร้อนนะเวลาเราสัมผัสผ่านเคสนะครับก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะในส่วนของการจัดการความร้อนการสัมผัสต่างๆเนี่ยแล้วเราเลื่อนดู map หรือว่าเรากด skill ต่างๆเนี่ยควบคุมตัวละครก็ไม่มีการหลุดนิ้วหรือว่าแบบเป็นปัญหาในการกดใดๆนะครับการแสดงผลเนี่ยทำได้ดีนะลื่นไหลไม่มีกระตุกลำโพงเนี่ยมีความชัดเจนดีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคดีสำหรับเกมนี้เพราะว่าไม่เน้นในส่วนของเสียงทิศทางชัดเจนอะไรมากนะครับโดยรวมเนี่ยภาพและเสียงทำออกมาได้ดีเลยนะครับก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผ่านแล้วก็เล่นได้ดีมากๆอีกเกมหนึ่งนะฮะและนั่นนะครับก็คือการทดสอบเกมทั้งหมด 3 เกมแล้วนะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz เปิดแสงเปิดเสียงครึ่งหลอดนะครับในการทดสอบเนี่ย1ชั่วโมงนะครับจะลดแบตไปอยู่ที่ประมาณ 19% โดยประมาณนะก็ถือว่าจัดการแบตได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบการลดแบตแบบควบๆเกินไปนะก็ถือว่าทำส่วนเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ผมชอบแล้วก็โอเคมากๆนะครับในเครื่องแล้วก็ราคาแล้วก็แบตเท่านี้ที่เขาให้มานะฮะในส่วนของความร้อนเนี่ยต้องพูดตามตรงเลยว่าความร้อนเนี่ยไม่ได้เป็นแบบว่าผมจะวัดแบบเป็นองศาเป๊ะๆขนาดช่องที่เขาเน้นเกมสุดๆนะครับแต่ว่าถ้าพูดกันแบบบ้านๆเลยเข้าใจง่ายๆเนี่ยเมื่อเราเล่นเกมไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเราก็จะรู้สึกร้อนทะลุเคสออกมานะเมื่อเราตั้งทิ้งไว้แบบประมาณ 15-20 นาทีนะครับความร้อนจะหายไปแบบว่าหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเราแบบถ่ายเฟซไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะครับ20 นาทีก็จะแบบความร้อนที่รู้สึกตอนแรกนะแบบปิดเกมใหม่ๆมันก็จะไม่เหลือแล้วนะครับนั่นก็คือการจัดการความร้อนของเขาซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจัดการได้ดีนะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบจุดเสียหรือว่าทำได้ไม่ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็โอเคมากๆเลยนะฮะโดยสรุปเลยนะครับ POCO X7 Pro เครื่องนี้เนี่ยถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะกับงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับถ้าได้โค้ดก็อาจจะเหลือประมาณ 9,000 ปลายอะไรเป็นแบบนี้นะกับจอที่ได้นะครับที่ค่อนข้างสีสันโอเคไม่แย่เลยทัชติดนิ้วนะครับในส่วนของลำโพงที่ก็มีมิติโอเคนะมันก็ตามราคานะครับจะไปให้มันลำโพงดีเท่า 3-4 หมื่นก็คงเป็นไปไม่ได้นะแล้วก็การจัดการความร้อนที่ทำได้ดีเล่นเกมฮิตๆที่ผมยกตัวอย่าง3เกมได้แบบลื่นไหลนะแบบไม่มีแบบส่วนที่ผมอยากจะติอะไรมากนะกับราคาที่เขาตั้งไว้นะครับมันก็ค่อนข้างคุ้มมากๆแล้วแล้วก็ถ้าถามว่าตัวนี้น่าซื้อไหมแบบน่าสนใจหรือเปล่าเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าถ้าคุณได้แบบโค้ดมาช่วงลดเนี่ยแบบวันเลขคู่เนี่ยก็ยิ่งคุ้มค่ามากๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีโค้ดนิดๆหน่อยๆแบบลดแบบไม่เยอะนะครับก็น่าซื้ออยู่ดีเพราะว่าถ้าคุณต้องการจะซื้อให้ลูกหลานหรือว่าซื้อใช้แบบชิลๆแบบไม่ได้เน้นให้ผู้สูงอายุที่บ้านใช้ที่เขาอาจจะต้องมีการระมัดระวังเรื่องของความแบบปลอดภัยจ๋าๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับ POCO X7 Pro นะครับเป็นเครื่องที่ซื้อได้เลยอ่ะแล้วก็ซื้อมาเล่นเกมเนี่ยชิลมากๆนะครับเล่นได้ทุกเกมนะผมมองว่ากับราคาเขาก็เรียกว่าคุ้มจัดได้เลยนะครับซื้อได้เลยนะฮะคลิปนี้ผมเตอร์กับ TechLifeNow ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าเจอกันในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ